เฮ้ยทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ในเว็บ Foreign Shop นะครับซึ่งเว็บนี้เป็นเว็บเปิดใหม่เลยนะครับเป็นเว็บขาย ID ไก่ตันราคาถูกเช่นเคยนะครับซึ่งมีตั้งแต่แบบ V4 ด้วยนะครับ แบบราคา 30 บาทก็มีนะสำหรับเว็บนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาซื้อในราคา 30 บาทและทำการแจกคนดูกันเนาะว่าเว็บนี้เขาจะได้คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับซึ่งส่วนวิธีการเติมเราจะมาดูกันก่อนนะครับซึ่งเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคนทุกคนต้องกดปุ๊บล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับก็กดเติม point ได้เลยนะครับกดเติม point ทำการวางซองอั่งเปาเข้าไปเลยนะครับสร้างง่ายๆนะครับประมาณนี้ผมได้ทำการวางไปแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ กดเติมเงินไปได้เลยนะครับนี่เห็นไหม ก็จะมีช่องทางการเติมได้อย่างเดียวนะนั่นคือซองอั่งเปานะครับเพราะว่ามันจะเติมง่ายดีเนาะประมาณนี้ เรามาซื้อรหัสกันดีกว่านะครับเพื่อไม่ทำการเสียเวลานะครับ กดซื้อไปเลยต้มเข้าให้นะครับ อึ๊บ เรียบร้อยครับได้แล้วนะครับไปครับเราจะไปดูรหัสกันนะครับว่าเราจะได้รหัสโหดแค่ไหนนะครับและใครจะได้ไปก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันเลย เป็นไรวะเนี่ย ไป let's go โอเคครับทุกคนนี่คือ ID ที่ผมได้นะครับในราคา 30 บาทเท่านั้นนะครับซึ่ง ID นี้ก็คือเป็น ID ที่ดีมากนะก็คือให้เงินมา33ล้านบาทเลยนะครับแล้วก็เลเวลตันด้วยนะครับ ID ไก่ตันนี้ก็ถือว่าเทพอยู่นะ โอเคครับทุกคนแล้วก็เงินม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับสามารถทำผลตื่นได้อีกนะครับและซึ่งผลที่ได้มาก็คือเป็นโมจิตื่นนะครับทุก skill ด้วยนะนี่ครับ skill Z นะครับแล้วก็ skill X นะครับ skill C นะครับจับเหวี่ยงนะครับ skill V ต่อยรัวๆเลยนะครับแล้วก็ skill F นะครับเคลื่อนที่นะครับโป้งเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ได้กัดได้หมัดอันนี้มาด้วยนะครับปุ้งปุ้งปุ้งเข้าให้นะครับนี่นะครับ เป็นไงครับผม ปึ้งเข้าให้นะครับ ปึ้งเข้าให้ตายไปเลยนะครับโอเคครับแล้วก็เรามาดูอันนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้แต่มันไม่มีความชำนาญเนาะสำหรับเครื่อง ยิงอันนี้นะครับแล้วก็มีดาบคู่นะครับปุ้งปุ้งเข้าให้นะครับโอเคมาครับเรามาดูค่าพลังกันดีกว่าว่าเขาอัพอะไรมาให้เรานะครับก็คือเป็นในส่วนของดาบเนาะดาบแล้วก็พลังป้องกันนะครับแล้วก็พลังประชิดนะครับพลังโจมตีระยะประชิดนะแล้วก็มี item นะครับเป็นดาบคู่โอเด้งนะครับแล้วก็ ดาบทั่วไปเลยนะครับมีดาบเซเบอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมฮัตาคุริด้วยนะครับโคตรโหดโคตรตึงนะครับ นี่อันนี้ใส่นี้ดีกว่าเพื่อความเท่นะ ผลที่ได้นะครับก็จะมีผลได้นะครับแล้วก็มีผลพระด้วยนะครับแล้วก็มีผลสั่นสะเทือนนะครับถือว่าโหดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับ ID นี้นะครับซึ่งใครได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับใครได้ไปก็เม้นด้วยนะว่าตัวเองได้ไปนะครับผมไม่รู้นะครับว่าใครได้ไปเนาะเพราะว่า มันแบบบางทีก็คิดว่าไม่มีใครได้ไปอะไรอย่างงี้ไงครับทุกคน ต้มจับเข้าไปนะครับแล้วก็สกิวี ปุ้งฮาคิสังเกตนะครับ แล้วก็ฮาคิเกาะมีไหม มีนะครับฮาคิเกาะนะครับ ถือว่าโหดตึงจริงกระเบลเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายทุกคน